มาโอเค ไป เอ้า <laughs> ขอโทษ ผมขอโทษเจ๊เป็นอะไรหรือเปล่าเจ๊ลุกไหวนะเออโอ้มึนๆนิดหน่อยค่ะ <laughs> โอเค
Hey, kid. Little Sam here.
เฮ้ยเจ้าหนู ลิตเติ้ลแซมเองนะ
Are you on your way to the shop? We don't have time to waste.
กำลังมาที่ร้านใช่หรือเปล่า นะตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว
Let me know when you arrive. The client's already waiting.
นะถ้าถึงแล้วเนี่ยก็รีบบอกนะอืมลูกค้ารออยู่ เอาเลยฮะสวัสดีครับทุกคน <laughs> ลิ้นพันเลยเกี่ยวตั้งแต่เริ่มเกมแล้ว <laughs> เอาเลยครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะฮะกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมกลับมาแล้วเย้ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกม Car Dealer Simulator นั่นเองนะครับกับการเอารถมือสองนั้นไปบิวนะครับแล้วก็ทำให้มีมูลค่าที่มากขึ้นเพื่อเราจะได้ร่ำรวยกันยังไงล่ะ <laughs> มาดีกว่าตอนนี้เหมือนว่าเขาเนี่ยให้เราไปที่ร้านนะครับเพื่อที่เราจะได้นัดเจอกับลูกค้านะครับน่าจะซอยหน้าเลี้ยวขวาหรือเปล่า ไม่น่าใช่เอ้ยหรือว่าใช่ดีฟเลย <laughs> โอ้ยนี่มันระดับพการในการขับรถในครั้งนี้เนี่ยอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อืม ถึงร้าน <laughs> เฮ้ย รอตั้ง นาน
You took way too long.
น่ะ โชค ดีนะที่มาถึงเนี่ย
Good thing you're here. I had to step out and take care of something, but I've got your first job.
พอดีฉัน น่ะต้อง ออกไปข้างนอกนะ จัดการธุระนิดหน่อยนะแต่ฉันน่ะมีงานแรกให้
I found an amazing deal.
แกทำแล้วนะ
The client's already on.
มาถึงก็ไม่เจอหน้ากันครับเหมือนตามอีหลอบเดิมครับไป ลุย <laughs> เขาให้เราไปที่อ่ารถนะฮะ ใช้อะไร การติดตั้งรถพ่วงลากอ้าวเราต้องใช้อันนี้เหรอจัดไปสงสัยต้องใช้คันนี้ด้วยปะไปถอยไปเอาฮะที่พ่วงข้าง ไหนที่พ่วงข้างคือตอนที่เป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรนะทดสอบมันเอารถไอ้นั่นมาเลยรถยกนะครับ อ่าฮะ แล้วกด E อุปกรณ์ลากจูงโอเคเรียบร้อยโทรมาอย่างเงี้ยมีอะไรฮะ
Nice job, kid.
เยี่ยมมากเจ้า หนูฟังนะ
Listen, the deal with this client is all set.
เดียวกับลูกค้าเนี่ยลงตัว แล้วแต่ตอนนี้เราก็แค่ต้องไปเอารถ
Now we just need to pick up the car.
มา
But before you station and fuel up your ride.
แต่ก่อนที่จะขับรถออกไปนะอย่าลืม แวะเติมน้ำมันนะที่ปั๊มก่อนโอเคต้องไปเติมน้ำมันที่ปั๊มก่อนนะฮะได้เลย
If you get stuck in the middle of nowhere, you won't be much use.
ไปเลยจ้า ปั๊มอยู่นู่นนะครับสองร้อยเมตร ไปเลี้ยวซ้ายไปเลยนะฮะ ไปแล้วครับ ประเทศไทยวิ่งเลนซ้ายนะทำไมเขาวิ่งเลนขวากันอ๋อลืมไปนี่มันไม่ใช่ประเทศไทย <laughs> มาข้างหน้าปั๊มน้ำมันนะฮะขออนุญาตจอดเทียบท่าในการเติมนิดนึงนะ <laughs> ชิบหายแล้วต้องกด reset เข้าดีๆเข้าดีๆเข้าดีๆโอเคเข้าดีครับเข้าดีครับอ่าเข้าดีเข้าดี ถอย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  นี่ easy ลงรถ เออหัวจ่ายนะครับระดับหัวใจอย่างผมอะนะ สบาย แล้วผมต้องเติมน้ำมันเท่าไหร่ในรถน้ำมันเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย น้ำมันเราก็ F เหรอ F F มันก็ฟูดิ ต้องเติมเท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อนู่นนู่นเกตอยู่บน พอเสร็จสิ้นการชำระเงินโอเค ต่อไปก็ เอาหัวใจออกไหมเดี๋ยวลองไม่เอาออกดิเป็นไงปะ ถ้าผมไม่เอาหัวใจออก อ๋อโถนึกว่าจะดึงหัวแบบ <laughs> นึกว่าจะดึงทั้งปั๊มมาเลยโธ่แค่นี้เองนะ เดินทางไปเลยสองร้อยเมตรนะ รถคันแรกของเรานั้นจะเป็นสภาพแบบไหนต้องมาดูกันฮะ เฮ้ย มาโอเค ไป เอ้า <laughs> ขอโทษ ผมขอโทษเจ๊เป็นอะไรหรือเปล่าเจ๊ลุกไหวนะเออโอ้มึนๆนิดหน่อยค่ะ <laughs> โอเค ดีที่ไม่เป็นไร ไอ้บ้าเออ มาถอยเลยถอยเลย โอ้พี่หลบหน่อยพี่คนก็จะทำงานโอเคเขาให้เรากดเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดินหน้าก่อนพี่หลบหน่อยพี่ <laughs> เออได้แล้วมาต้องนำรถไปที่ร้านของเราไปไปเลยฮะไม่ใช่ว่าจ่ายแล้วใช่ไหมเออนี่เขาจ่ายแล้วเนาะ <laughs> ไม่ใช่เราไปดึงมั่วๆซั่วๆโดนเขามากระทืบนี่ไม่เอานะเออข้างหน้าเลี้ยวขวาครับดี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 บเลยดีบเลยทางเข้าซอยอยู่ทางนู้นแต่ผมขอเข้าทางนี้แล้วกันนะเพื่อความว่องไว โย่ <laughs> เฮ้ยถึงร้านแล้วเอาทางไหน
Did you pick up that beauty? Listen, don't worry about the mechanics, but make sure you clean it up with a pressure washer and snap a few good pics.
มาไปเอาซากสวยๆมาแล้วใช่ ไหมเนี่ยฟังนะ ไม่ต้องกังวลเรื่องงานช่างยนต์นะ
Remember, if it's gonna sell, it needs to shine.
อืม แต่ลืมใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันทำความสะอาดได้เลยครับนะเดินได้ปะวะอ่ะลดลงลดลง โอเค ลงเรียบร้อย เบรก ไหนดูซิ ขับได้ไหม เอ้ยขับได้อยู่โถ easy เลย เฮ้ยคันนี้ดูเหมือนว่า มาล้างจานล้างจาน <laughs> ล้างจานเลยล้างรถไอเวนล้างรถกันดีกว่านะครับทุกคนนะครับมาหยิบโฟมมาฉีดโฟมนะให้ทั่วคันนะครับเพื่อความวิ่งวับฉับไวนะครับสวยสดใส นะครับในมือคุณนั่นเองอืมหลังคานี่ตัวดีเลยนะเพราะว่ามันล้างค่อนข้างยากนะฮะนี่เป็นไงเหมือนอยู่ในหิมะเลย <laughs> ล้างล้อดีๆด้วยเออฉีดครบแล้วเปลี่ยนนี่ไงน้ำเปล่ามา ล้างเลยครับรถคันนี้ต้องทำให้เราได้มีมูลค่าที่ดีนะครับผมนี่ร่ำรวยนะครับจากรถคันแรกของเรานะครับผมบอกเลยนี่คันนี้จะเป็น คันออเดิร์ฟอืมเรียบร้อยเงาฉับไวนะฮะโอเค ลองเคลื่อนย้ายรถนะฮะไปอีกตำแหน่งหนึ่ง อ่านี่คือเสร็จแล้วเหรอ Easy มาแล้วก็ต้องถ่ายรูปเราต้องเอารถมาจอดแล้วครับแล้วก็ถ่ายรูปลงโซเชียล ลงโซเชียล yeah ถ่ายรูปหน่อยครับ ขอแบบสวยๆนะครับ นี่หนึ่งเชฟไป มาสองเชฟไหมสองเชฟหน่อยไหม อืมนะมุมนี้มุมนี้มุมนี้ รับประกันรถผมนี่ดีนะครับทุกที่ทุกทางนะครับ นี่โชว์รูมเราเปิดแล้วนะครับอ๋อมีตะแกรงนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าเก้าจุดตัดนี่เป็นไงรู้เรื่องด้วยหูอะไรเก้าจุดตัดถ่ายไม่เป็นหรอกพูดเป็นงั้นแหละลงโฆษณาไปเลยเอารถคันนี้ไปลงโฆษณานะครับ ซื้อมาเท่าไหร่ผมไม่รู้นะเออเขายังไม่บอกเลยว่าคันนี้ซื้อมาเท่าไหร่โฆษณาของคุณ เพิ่มโฆษณาใหม่ เลือกรถ หนึ่งคัน เพิ่มรูปภาพไปเลยครับสี่รูป อือฮึ มีทุกอย่างนะครับรถคันนี้ ป้อนราคานะฮะมูลค่าตลาดตอนนี้คือห้าหกสองแปดนะครับห้าหกสองแปดนั้นผมขอเอ่อ คือถ้าแพงเกินไปอ่ะมันก็จะขายค่อนข้างยากนะครับผมต่อไปที่ หกพัน แล้วกันกันต่อนะฮะนี่เป็นไง เออห้าเก้าเก้าไหม หกพัน เลย นะฮะอันนี้คือ หกพัน นี้กำลังดีนะสีเขียวถูกไหมอ่ะสมมติผมตั้ง เก้าพัน นี่เกินไปแพงเกินไปไม่ได้ เอาจริง หกพัน ผมว่ามันมันแทบจะไม่ได้กำไรเพราะว่ามูลค่าตลาดมัน ห้าพันหกร้อย แล้ว ถ้า แปดพัน อ่ะ แปดพัน แพงไป <laughs> เจ็ดอ่ะ เจ็ดกำลังดี เจ็ดห้าอ่ะ เจ็ดเจ็ดถ้วนอ่ะเจ็ดถ้วนเจ็ดถ้วนยังไงเดี๋ยวมันต้องต่อแน่นอนครับไปลงโฆษณาครับ เรียบร้อย คราวนี้ก็เป็น Apex โมตูมอเตอร์ Apex Motor นะฮะ Vanguard นะครับนี่น่าสนใจไหมผมรับประกันเลยว่าซื้อของร้านเรานั้นนะเป็นสิ่งที่ดีนะครับรับประกันนะครับรถสดใหม่แน่นอนนะฮะต้องขายรถคันนี้ให้ได้ก่อนแล้วจะมีใครมาซื้อวะเนี่ยลูกค้าคนไหน นี่ผมยืนดูลูกค้าก่อนเลยเนี่ยยืนรอลูกค้ายืนแม่งบนหลังรถ <laughs> นี่ป้ายเขียนแล้ว เจ็ดพัน ลูกค้าอยู่ไหนครับ ใครจะซื้อคนแรกครับผม <laughs> เฮ้ยมีคนเดินเข้ามาลูกค้าหรือเปล่าฮะ อุ้ยมาดูรถสองคนเลยโอ้โห มาเชิญครับพี่เชิญครับไหนคนไหนจะได้รถคันนี้ไปไม่ธรรมดานะครับพี่รถคันนี้นี่ผมพูดเลยว่าผมรับมานะฮะเจ้าของเก่านี่ดูแลรถดีมากครับ <laughs> เชิญดูคันนี้เลยครับแวนการ์ดนะครับพี่นะคันนี้ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยรถคันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าที่ดูแลดีมากผมเอามาทำนิดๆหน่อยๆนะครับพี่สามารถขับแวนได้เลย โอ้โหทำไมพี่ไม่สนใจหรอ ไม่นะมันแพงเกินไปหรอครับพี่โอ้โหต่อราคาได้นะนะคุยกันก่อนอย่าเพิ่งปฏิเสธกันเลยเอ้ยเดินมาอีกรอบนึงเอาไงพี่ใจถึงหน่อยนะนิดนึงคันนี้ดีที่สุดในย่านนี้ละพี่เอาไงเอาไง นะ ขายไม่ออกไม่เป็นไรนะครับรถมันรอเจ้าของของมันนี่ไปยังไงล่ะแต่แม่งก็ไม่น่าไม่น่ามีใครมาซื้อนะรถเก่าชิบหายมาดูก่อนนี่คันนี้นี่ไง นะคุณผู้หญิงเนี่ยขับ มือเดียวนะเอ้ย การเจรจาต่อรองเริ่มขึ้นแล้วนะฮะมาเลยดีกว่าคุณผู้หญิงครับสวัสดีครับผมสนใจ <laughs> ทำไมเป็นสวัสดีครับวะ เป็นคุณผู้หญิงไม่ใช่เหรอสนใจคันนี้นะแต่ฉันมีเงินแค่ห้าพันห้าบาทเองอะได้ไหมเออไม่ได้ <laughs> เอ้ามันเดี๋ยวต้องกดต่อราคายังไงวะเมื่อกี้ <laughs> ชิบหายแล้วเหมือนเหมือนผู้หญิงจะสนใจรถแนวนี้นะค่อนข้างหุ้ยไม่สาวพี่สาวคนสวยอย่าเรียกพี่นะคะเอาเอาน้องสาวครับเชิญดูชมรถก่อนได้เลยนะรถมันก็อาจจะสวยไม่เท่าเท่าน้องเลย <laughs> มาเลยมาเลยมาคุยกันได้คันนี้สวยๆครับเอ้ยต่อราคามาดีกว่าห้าสองไอ้ผมผมขอสักหกห้าได้ไหม เออหกพันห้าได้ไหมหกพันห้าผมปล่อยเลยห้าพันสี่เสียไปหนึ่งครั้งแล้วอ่ะผมขอหกพันเอ้ยหกพันสองอ่ะ หกพันสองเอ้ยหกพันสองร้อยอ่ะห้าพันแปดหกพันสองอ่ะอ่ะอ่ะย่ออ่ะได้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 หรือหรืออีกทีนึงอ่ะผมขอหกถ้วน อ่ะหกถ้วน หกหกถ้วนเลยหกถ้วน ห้าแปดเจ็ดห้าโอ้ราคาสุดท้ายเอาไม่เอาเอาก็ได้ครับ <laughs>
Well, kid, you really nailed it today.
เย
Did you see that reputation boost after the sale?
้ วันนี้ทำได้เยี่ยมมากเจ้าหนูเนี่ยเห็นชื่อเสียงเพิ่มขึ้นหลังจากการ
Keep it up. The higher your reputation,
ขายรถไหม
the thicker your wallet.
รักษา มาตรฐานไว้นะ
And that's what we're really playing for, right?
เออยิ่งมีชื่อเสียงมากเท่าไรนะเธอก็จะมีเงินนะ
You've earned your rest today.
วันนี้พอแค่นี้แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันจะ
Tomorrow,
สอนเคล็ดลับนะฮะ
I'll show you some tricks of the trade.
ฉบับคนในวงการ
Remember,
ให้ไปพักผ่อนนะครับนี่
early bird.
งีบหลับสักตื่นนะครับพรุ่งนี้เราไปตะลุยนะครับหารถกันใหม่ เฮ้ยเจ้าหนูหลับ
Well rested?
สบายไหม
You know, I was thinking, since you're doing such a great job boosting our reputation in town,
รู้ไหมเนี่ย ฉันคิดว่า ในเมื่อเธอจะช่วยเพิ่มชื่อเสียงแล้ว
maybe it's time to work on our image a bit, too.
เนี่ยของเราในเมืองได้ในขนาดนี้เนี่ย
Did you see that old sign above the entrance?
บางทีบางทีคงถึงเวลาแล้วแหละปรับ
It could use a little upgrade,
ภาพลักษณ์ของเราเนี่ย
something fresh to catch the eye.
บ้างแล้ว ล่ะ เห็นป้ายเก่าๆไหมให้ร้านเราชื่อว่าอะไรนะครับเรียกผมว่าฮอนซ่าดีลเลอร์นะครับฮอนซ่าดีลเลอร์นะครับ <laughs> คุณคุณไหมนะมาที่ตลาดรถนะดูซิผมมีเงินอยู่ เก้าพัน นะครับซื้อคันไหนได้บ้างนะโหนี่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เลยอ่ะ นะคันนี้ไม่แสนหนึ่งนะคันนี้ไม่เท่าไหร่แสนสี่โห ไม่อย่างเยอะนะหาไม่น้อยๆไหม <laughs> อันนี้มาแล้วกันนะแต่มันก็เป็นแสนแต่ไม่เป็นไรกำหนดเวลาเพื่อนัดเจอกับลูกค้านะครับร้านอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมไปเอารถ นะรถลากก่อน นี่โอ้โหทำไม ไปหลบอยู่ในนิ้วเนี่ยถอยก่อนลูก เออเตรียมรถลากไปเลยครับเผื่อได้ใช้งานนะครับ แม่งเอ้ยออกลำบากแต่ก็ออกได้อยู่ไป เราต้องไปต่อราคาก่อนครับว่า เราสามารถต่อได้มากกว่านี้ไหมนะฮะนัดเลยนัดเลยเจอแล้ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม เบรกก่อนลูกพี่ลงรถมา โอ้โห เคลอะเหมือนกันนะครับพี่ชายสวัสดีตามที่เขียนไว้ในโฆษณาราคาของรถอยู่ที่สี่สี่ห้าศูนย์บาทนะครับผมขอต่อเหลือสี่ถ้วนได้ไหม นะค่ารถนะมายกนะครับค่ารถยกนะครับ ได้ไหม สี่หนึ่งสามหนึ่ง
Oh no, dude. I don't like that at all, man.
ไม่ได้เหรอพี่งั้นผมขอ สี่หนึ่งถ้วนอะสี่หนึ่งถ้วน นะ
Mm, um, uh,
คิดว่าสี่หนึ่งแปดเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลอ่ะได้ได้อะสี่หนึ่งแปดก็ได้ครับมามา
maybe.
โอเคสี่หนึ่ง แปด
All right, partner. That's
เพิ่มแปดบาท
great price.
ขอบคุณนะครับที่จ่ายให้เอ้ยไม่ใช่ที่ขายให้เดี๋ยวคันนี้จะไปขายให้มันแบบแพงๆเลยเออ สภาพใช้ได้อยู่นี่ ผมต่อจากเท่าไหร่วะ สี่สี่หรือสี่หนึ่งอ่ะโอ้มันลดมาก็ไม่ลดไม่เท่าไหร่เออแต่ก็ได้ <laughs> มาขึ้นมาลูก บึ๊บเออไป พารถเข้าอู่ดีกว่านะครับ เฮ้ย ซื้อมาสี่หนึ่งแปดบาทนะครับเราต้องขายให้ได้กำไรนะเออ ขายขาดทุนไม่ได้นะขาดทุนนี่แย่เลย แม่งเอ้ย ตีวงนิดนึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหดิฟ ดิฟชิบหายเลย ล้างก่อนเลย รถมันสกปรกเกินไป <laughs> รถมันสกปรกเกินไป ไม่ได้ ใครจะไปขายรถแบบโอ้โห เก่ากึกขนาดนี้อ่ะไม่มีทางหรอกนะฮะ จริงๆผมรับประกันเลยว่าการที่ รถสวยเชงกระเด้เนี่ยมันทำให้แบบว่าคนนั้นสนใจ ใช่ ล้างน้ำฮะ รถให้มันสวยเชงกระเด้นะฮะล้างจากข้างบนลงล่างเลยอืม เหยียบ <laughs> ผมจะล้างเหยียบรถ <laughs> เหมือนรถจะมีปัญหานิดหนึ่งนะฮะ น่าจะสนิม <laughs> น่าจะมีสนิม ลูกค้าว่าไงบ้างอ่ะหวัง ว่าจะไม่บ่น
How's the client?
มากนะเอาล่ะ
I hope he wasn't whining too much.
เรามาดูซาก รถคันงามๆนั้นกันดีกว่า
All right, let's take a look at that beauty and see what needs fixing.
นะว่าต้องซ่อมตรงไหนบ้าง
There's a scanner on the table.
นะ อืม บนโต๊ะมีเครื่อง
Just run it over and you'll know exactly what's
อยู่นะ เราต้องไปเอาเครื่องเครื่องสแกนรถนะครับ สแกนรถเลยฮะว่ามีอะไรปัญหาโอ้โหโคตรเยอะเลย ผม ตรวจสอบท่อไอเสียใน
off on cars.
รถยนต์นะ
Holy ones sputter, and the profit'll disappear faster than you think.
อืม ท่อที่มีรั่วเนี่ยจะส่งเสียงสะดุดนะ
Grab some repair tape, patch that thing up, and the car'll run like new.
และกำไรจะ หายไปเร็ว กว่าที่คิดอะนะโอเคให้หาเทปซ่อมแซมรูที่ <laughs> เอาไงย้อมแมวขายนั่นแหละครับ <laughs> ต้องไปซื้อเทปครับทุกคนครับเอานี่ไว้นี่ก่อน ไปซื้อเทปเดี๋ยวมา ร้านขายของ <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ยแค่ออกจากประตูบ้านกูก็ <laughs> ลำบากเลยชิบหายเอ้ยไปไปไปสวัสดีพี่ <laughs> เออร้านเทปสวัสดีครับ เบรกอืมสวัสดีพี่ไหนเทปนี่เทปซ่อมแซมท่อไอเสียสามสิบห้าบาท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดไป มาแล้วฮะกลับมาแล้วกับเทปคู่ใจมา เทปคู่ใจของผมที่ไปซื้อมามาซ่อมแซมกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เหมือนเจอแล้วเหมือนเจอแล้วจุดรั่วนี่ไงอ่าแปะพลาสเตอร์ <laughs> เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง แปะพลาสเตอร์เรียบร้อยฮะ
Good riddance. But don't fool yourself.
อื มขายออกไปได้ดีแต่ระวังไว้เนี่ยมัน
It ain't permanent.
ไม่คงทน
We could fix those parts, but we'd have to drop some cash on a workshop.
ตลอดไปหรอกนะ เราสามารถซ่อมแซมชิ้นส่วนเหล่านั้นได้แต่ก็ต้องลงทุน
Well, we do what we can with what we got.
อืมกับเวิร์กช็อปสักหน่อยโอเคโอเคเขาให้เราจัดการเรื่องสนิมนะฮะไหนดูซิ นี่สินะสนิม โอ้ยสนิมโคตรเครอะเลยครับพี่ <laughs> ดูดิยาวยันนี่เนี่ย รอยนี่เต็มคันเลยให้ตายเถอะ ไอ้เวงเอ้ย <laughs> อะ ไปชนอะไรใครมาหรือเปล่าครับพี่โอ้ ต่อไปก็ต้องใช้อันนี้สินะ เอามาฉาบครับเอามาฉาบ <laughs> ขูดครับขูดครับขูดขัดชุดล่องอืงานอย่างเยอะ <laughs> แม่งเอ้ย เรียบร้อย ลงสี นะชิ้นส่วนพ่นเลยพ่นเลยพ่นตามรอยนะครับมันต้องไม่ชนมาสักแน่ๆครับทุกคน <laughs> ผมว่าคันนี้แม่งชนยับมาชัวร์รับประกันนะล้านเปอร์เซ็นต์ พ่นไปอืม ก็ดูเหมือนใหม่อยู่นะนี่เป็นไงโอ้โหย้อมแมว รถคันที่ไม่เคยผ่านการชนมาเลยครับสีไม่เคยปูเลยครับสีเดิมๆจากโรงงานครับผม <laughs> ปาดปาดเรียบร้อย เออสักทีอันนี้ก็เอารถไปจอด อือ รถพร้อมขายครับถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปฮะถ่ายรูปต้องขายก่อนนะครับ นะคันนี้ยังไม่ตั้งราคาเลยนะ แต่ทำเยอะอะทำเยอะขนาดนี้ขอละขอราคาแบบโหดๆนิดนึงนะฮะขอราคาแบบดีๆนะครับคันที่สองของเราในวันนี้ มาเปิดดูหน่อยสิโฆษณารถของเราวันนี้นะครับ จัดไปสี่รูป นะครับคุณภาพดีนะครับ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขับขี่ได้ ซื้อมาเท่าไหร่สี่พัน สี่พันหนึ่งแปดบาทราคาตลาดคือหกพันสองห้า หกพันสองห้าหก เอาสักแปดพัน เจ็ดพันแปดห้าอ่ะ ลงโฆษณาเจ็ดพันห้าครับ เรียบร้อย เย่เรียบร้อย เฮ้ยโอ้ยโหมึงมาพังรถอะไรกูเนี่ยเฮ้ยฮะ มึงมันทำไมมึงมันทำไมรถกูร้องหมดอีเวนหืม หืมยังไม่ไปอีก โอ้โห ฮะ มึงหืมต้องโดนกูหน่อยแล้วไอ้คนนี้ ฮะมาพังรถกูเหรอฮะ พังรถผมเหรอหืมหืมไปไหนมึงไปไหนมึงหืมไปไหนไปไหนหืมหืมไปไหนไปไหนไปไหน เออไปไหน อืมไปไหนมึงอืมอืมก่อกวน ร้านคู่แข่งอย่างนั้นเหรอฮะอืมส่งมาจากร้านคู่แข่ง ลงมาจากร้านคู่แข่งเหรอเฮ้ยอืม ร้านคู่แข่งร้านไหนร้านไหนจะมาสู้กับฮอนซ่าฮะฮอนซ่า dealer นี่ บอกเลยว่าอืมรถจ้าตลาดอยู่โนอืมมึงไป บอกเฮียมึงด้วยนะ <laughs> อย่ามาเหยียบกับฮอนซ่า dealer นะครับ <laughs> รอลูกค้าครับผมนี่เจ็ดพันห้า ถูกๆครับผมถูกๆนะฮะรถไม่ผ่านการชนนะครับป้ายแดงไม่ใช่มือสองเจ้าของคนเดียวนะครับไม่เคยขับชนมาก่อนเลยแค่พลิกคว่ำสามตลบเท่านั้นเองอะไรอ่ะสนใจไหมครับหุ้ยพี่สาวคนสวย ต่อจะเหลือ <laughs> กูซื้อมาสี่พันดึกแล้วนะมึงให้ค่าเวลาเสียเวลาผมหน่อยได้ไหมขอสัก นะเจ็ดพันนะครับขอสักเจ็ดพัน นะห้าหกอ่ะห้าหกไม่ ยังไงก็เจ็ดพันนะครับ อ่ะหกพันห้า ห้าพันเจ็ดไม่ขายครับไม่ขายครับผมไม่ขายไปเลยครับไปเลย <laughs> ผมซื้อมาก็สี่พันหนึ่งแล้วอ่ะให้ค่าเสียเวลาผมนิดนึงนะฮะรถรถที่ผ่านมามันวิ่งแทบไม่ได้เลยมันเก่ามากนะฮะตอนนี้ผมทำมันดีมาก อ่าเจ็ดพันครับไม่ที่เจ็ดพัน ห้าพันหกผมขอหกพันสองอ่ะผมขอหกพันสอง ห้าพันแปด ห้าพันแปดอ่ะผมขอหกพันถ้วนนะราคา ห้าพันแปดหกหกอ่ะ ซื้อมาสี่หนึ่งห้าพันแปด เออได้อยู่ได้อยู่ถูกให้ค่าเสียเวลานิดนึง
All right,
How's it going, kid?
That's
Got a client and the cash is in.
เป็นยังไงบ้าง เด็กน้อยมีลูกค้าแล้วเนี่ย
Remember,
และเงินเนี่ยก็มา
it won't always be this smooth, but
แล้วจำไว้ ว่าไม่ใช่ว่าจะ ราบรื่นเสมอ
as long as you keep on top of things,
ไป แต่ตราบใดที่ คุณเนี่ยควบคุมทุกอย่างได้ดี
you'll always come out ahead. Get back to work because without more cars,
คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอ กลับไปทำงานได้
there's no cash to be made.
แล้วเพราะถ้าไม่มีรถเพิ่มเนี่ยก็ไม่มีเงินครับเจ้านายครับรับประกัน รับทราบครับรับประกันอะไรวะเออยานพาหนะที่ถูกทิ้งในลานทิ้งขยะนะฮะระหว่างที่เราเวนอยู่แถวๆลานขยะเราก็เจอยานพาหนะที่ถูกทิ้งเข้ารถคันนี้สนิมเอ่อเคลอะและดูเหมือนจะไม่มีใครดูแลแต่ยังเหมือนว่าจะทำงานได้ดีทุกอย่างเลย และทะเบียนก็ไม่ได้ขึ้นว่าเป็นของที่ถูกขโมยมาด้วย หากคุณสนใจเนี่ยคุณจะรับไปดูแลก็ได้นะก็จะเป็นการดีนะ ถ้ามีคนดีๆมารับมันไปดูแล ดีกว่าปล่อยให้สนิมขึ้นนะ อืม ริมถนนเนี่ยถ้าต้องการก็บอกให้เรารู้ด้วยนะ เฮ้ย น่าสนใจ เอาดิ อุ๊ย เราต้องเดินทางไปรับรถเลย มีรถที่ไม่มีการใช้งานจอดอยู่ริมถนนนะฮะ แล้วเขาติดต่อมาให้เราไปรับ เอาว่ะ เดี๋ยวผมต้องเดินทางไปเอารถนะครับทุกคนครับ แต่ก็คงจะเป็น part หน้านั่นเอง <laughs> นะถ้า part นี้สนุกยังไงก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันให้ด้วยนะครับทุกคนครับ นี่ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายจ้า